ถ้ามาแม้ว่าเมืองขแม นำสิงขรมหาเทวีมาถ้าพระองค์ท่านคิดดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีที่ไหนแล้วเมืองคแมไม่มี
กูจำได้เพลงนี้เขาพงศักดิ์เขาเล่นสิงขรมหาเทวี
คนละเรื่อง คนละเรื่อง
ไปดูมาเมื่องานก่อนพงศักดิ์เล่นวัดเสนา ไปดูมาอาจารย์พงศักดิ์สมศรีเล่นกับเฉลิมชัยมาลัยนาคเชื่อไหม
เชื่อ
เล่นตั้งแต่สามทุ่ม
อ่า
สี่ทุ่มแล้ว
ทำไม
เรื่องยังไม่ไปไหนเลย ไม่รู้เขายืนอารัมภบทอะไรกันนักหนา แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ ใครก็ได้เอาปืนยิงแล้วหน้าทีได้ไหมเนี่ย พระองค์ท่านอย่าคิดมากเชื่อกับของฉัน ใครจะเป็นยังไงช่างมัน วันนี้ได้เวลาไปลานซ้อมดาบเพื่อซ้อมฝึกฝีมือเพลงดาบเพลงทวนแล้วแล้วไอ้หน้าอ่อนนี่เขาเป็นใคร
เป็นมหาดเล็กไง
มหาดเล็ก
ขอเดชะพระองค์ท่าน
โอ้โหเสียงเหมือนกะเหรี่ยอยุธยา
ว่ายังไง
เสียงอย่างนี้กูให้ห้าพันโป๊เต็มที่
หม่อมฉันคิดว่า ทุกคนได้ไปรวมที่ลานซ้อมกันหมดแล้ว พระองค์รีบเสด็จไปเถอะครับ
เขาคุยกับเราหรือเปล่า
เขาคุยเขาบอกว่าทุกคนไปรวมที่ลานซ้อมกันหมดแล้ว
มึงก็รู้ก็มึงนัดกันมากูไม่ได้นัดกับมึงสองคน พระองค์ท่าน
ไป ถ้างั้นมหาเล็กล่วงหน้าไปก่อนไปจัดประรำพิธีให้เรียบร้อย
น้ำทุลา
ลำไปด้วยขอเพลงก้าวทัพให้น้องลำเข้าไป ลำเข้าไปด้วย ฮะ
ฝึกมาแค่นี้ฝึกมาแค่นี้
อะไร ไม่ได้ มึงจะอยู่เป็นประจำศรรามสองเนี่ยลิเกต้องลำเป็นร้องเป็น
ฝึกมาแค่ลำออกมา
ฝึกมาแค่รำออกมาทำไมไม่บอก หนี นี่มึงเก็บตังค์ไว้นะเดี๋ยวคืนนี้มึงไปกับกูระเบิดถังขี้ ไอ้หนีอีดอกออกเลยนะมึงเนี่ยออกเลย
นี่ไอ้นี่ก็ช่างแย่น้องจังนะพี่
เนี่ยเดี๋ยวมือย้ายคณะไปอยู่กับอีดอกอีศรรามหนึ่ง
ฉากนี้พบกับศิลปินฝ่ายหญิงนะ คุณแสง